สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ ก่อนที่เราจะทำอาหารเนี่ยเราจะต้องพูดถึง material อะไรอย่างงี้ก่อนไหมที่มาและความสำคัญ เราทำคลิปนี้ขึ้นมาเราตั้งใจว่าจะให้มันเป็นเหมือน
เป็นคลิปไหมนะ เป็นพอดแคสต์ละกัน พอดแคสต์ที่มีภาพ ใช่ มีภาพแล้วก็มีเนื้อหา
พูดอะไรวะ เอาเป็นว่าก็คือมีการพูดถึงอะไรยาวๆ แต่ในขณะเดียวกันเราก็อยากจะคีย์ความแบบ stuff I drew drew ที่แปลว่าวาดอะนะ draw stuff to heal my soul นี่คือเรื่องจริง เราไม่ได้ heal จิตวิญญาณตัวเองด้วยการวาดรูปอย่างเดียว เรายังมีแบบทำอย่างอื่น เราจะเว่นเวอร์ทำไมวะ ช่างมันเถอะ <laughs> ที่เราทำคลิปเนี้ยขึ้นมา เพราะว่าเราอะตั้งใจจะทำเหมือนเป็นกิจกรรมประกาศให้เพื่อนเราอะที่เขาให้สิ่งนี้กับเรา ก็คือสิ่งนี้ไม่ใช่ตัวนี้นะ ไม่ใช่ตุ๊กตานะ หมายถึงไม้นี้ หมายถึงไม้นี้ ถ้าดูในช่องมีการทำคลิปที่มี voice over ไปบ้างเนาะ ประมาณ 3 คลิป ขยันมาก แล้วก็ให้เพื่อนช่วยดูช่วยคอมเมนต์ เหมือน encourage ให้เราหาอุปกรณ์เพิ่ม เรื่องอุปกรณ์มีความรู้น้อยมาก เพื่อนก็เลยส่งมาเลยจ้า ไมค์ เอาเป็นว่าเราอะรู้สึกขอบคุณเพื่อนมาก เรารู้สึกเหมือนแบบมีคนคอย support ตลอดเวลา แล้วมันอุ่นใจ เรารู้สึกว่าเรามีแรงทำเรื่องประหลาด <laughs> ทำอะไรแบบนี้ต่อไปมากๆหรอ ขอบคุณนะจ๊ะ เราจะมารีวิวหนังสือ ซึ่งหนังสือที่เราจะรีวิวก็คือภาพมาเต็ม คลิปนี้คือเราทำขึ้นเพื่อขอบคุณ แล้วเราก็รีวิวหนังสือเรื่อง The Magic ใช่ปะ มันจริงๆแล้วมันคือ The Magic Words อะ คำ มันเป็นเกี่ยวกับหนังสือเกี่ยวกับคำมหัศจรรย์หนึ่งคำ พอจะเดาได้ไหม เดาได้ไหม เดาสิ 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 ว่ามันจะเป็นคำว่าอะไร ถูกต้องนะคะ มันคือคำว่าขอบคุณ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ว่าแบบพูดถึงคำอย่างเดียว มันคือความรู้สึก มันคือ feeling มันคือ the act of appreciation act of being thankful ภาษาไทยก็คือการแบบสำนึกรู้คุณอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมคะ หนังสือเล่มนี้เราอะเคยไลฟ์อ่านจนจบเล่มเลยใน TikTok แล้วก็แบบเหมือนอ่านไปด้วย แล้วก็มีคนมาคุยด้วยบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นเนื้อหาที่ฮิวใจดี คนที่มาฟังก็บอกว่าอ่านฟังแล้วรู้สึกแบบฮิวใจไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย หนังสือเขาอะเป็นซีรีส์เดียวกับ The Secret มีใครอ่าน The Secret ไหม กฎแห่งแรงดึงดูด The Magic เล่มนี้นะคะ อ่านเขียนโดย RhondaByrne นะคะ โครงสร้างของหนังสือเนี่ย นางก็มีหลายบท คือโดยภาพรวมอะเขาจะพูดขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยอะ every aspect of life ในหนังสืออะ ในแต่ละบทเขาก็แบบแยกย่อย บทแรกๆ 2-3 บทแรกจะมี intro ก่อนเนาะ แบบเขาก็จะพูดให้เราแบบรู้สึกได้ว่า เฮ้ย เอ้ย ชีวิตเรามันสามารถพบเจอกับความมหัศจรรย์ได้ เพียงแค่เราเอ่ยคำสั้นๆ แต่ มีพลังคำนั้นออกมาเป็นแบบ intro แล้วก็มีเหมือนเป็นแบบฝึกอะ28 วัน ซึ่งแต่ละวันอะ ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่28อะก็จะเป็นธีมการขอบคุณในธีมต่างๆก็คือเอาแบบ part ต่างๆในชีวิตแหละมาขอบคุณ ใน1บทก็จะมีเนื้อหาใช่ปะท้ายบทก็จะเป็นแบบฝึกว่าให้คุณทำอย่างนี้นะคะ1 2 3 4อะไรเงี้ยเอาจริงมันก็ไม่ได้ยากสายพัฒนาตัวเองสายที่แบบต้องการแบบฝึกแบบการลงมือทำอะไรอย่างเงี้ยน่าจะชอบ สิ่งที่หนังสือพยายามจะบอกเราก็คือการสำนึกรู้คุณทำให้เราได้รับสิ่งดีๆจากจักรวาล และพบความมหัศจรรย์ในชีวิต มันคือ The Magic Word อะเนาะ ความคิดเห็นส่วนตัวเราอะนะ หลังจากที่เราอ่านแล้วเราก็ตีความจากหนังสือเล่มนี้เราคิดว่า เขาอะคนเขียนอะเขาเก่งมากในการเขียนขยายความ เขียนโน้มน้าวว่าทำไมเราถึง ต้องขอบคุณ เราถึงควรขอบคุณ หรือ เราควรจะมีความรู้สึก สำนึกรู้คุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะกับอะไร จะกับแบบ คน สัตว์สิ่งของสถานที่หรือแม้แต่อากาศอะไรอย่างเงี้ยเขียนได้ดี แล้วก็คือสมมติถ้าคิดภาพตัวเองแบบสลับตัวเองไปเป็นคนเขียนอะแบบโหจะหาเนื้อหาอะไรแบบนี้มาจากที่ไหนวะ คือแบบมันซิมเพิลมาก แต่มันแบบ มันเขาช่วยเหมือนเตือนเราอะให้เรามองเห็นคุณค่าหรือแบบรู้สึก appreciate กับสิ่งรอบตัวที่บางทีเราแบบเฮ้ยเราได้ประโยชน์จากเขาอะเราใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบายได้ เรามีชีวิตอยู่ได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้กลไกเหล่านี้ระบบแบบนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคย appreciate แล้วเราไม่เคยเห็นคุณค่าเราไม่เคยแม้แต่จะ เอ่ยคำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็คอย support และสนับสนุนเราอยู่บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวอะไรให้ประโยชน์กับเราทั้งทางตรงทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ยหมายความว่าเรามีเยอะนะเราไม่ใช่ว่าเราขาดแคลนอะไรเรามีเยอะมากเรามี resource เยอะมากเรา มีแหล่ง support เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเรากลับมามองย้อนดูแล้วเราแบบ ขอบคุณสิ่งรอบตัวเล็กๆน้อยๆเราเนี่ย ความรู้สึกปิติสุขมันก็จะเกิดขึ้นในใจเราอย่างง่ายดายเราจะรู้สึกอิ่มเราจะรู้สึกเต็มเราจะไม่รู้สึกแบบ เราจะไม่รู้สึกขาดแล้วเราก็จะไม่รู้สึกโหยหาโหยอะโหยอะเราจะไม่รู้สึกโหยเราก็ต้อง พยายามไขว่คว้าพยายาม มาสิเพราะว่าขาดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไงเพราะว่าฉันมีแล้วอะแล้วฉันเห็นแล้วอะแล้วก็จะมีความสุขใช่ปะ แล้วก็ อ่ะก็เป็นเหมือนอารมณ์แบบพอเรารู้สึกขอบคุณอะเราก็จะมีความสุขพอเรามีความสุขอะพลังงาน อารมณ์อะเรื่องแรกเลยอารมณ์ความคิดอะไรเงี้ยของเราก็จะดีใช่ปะ แล้วพอเราอารมณ์ดีหรือเรามีพลังงานแบบโดยรวมดีอะเราก็จะมีแรง ในการทำสิ่งต่างๆที่เราต้องการให้สำเร็จได้อะไรเงี้ยหรือแม้แต่เราอาจจะมีพลังถึงสามารถถึงขนาดแบบว่าเปลี่ยนแปลง environment ของเราได้อะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันก็คือมุมมอง mindset แหละ ก็ซึ่งมันก็ ถ้าเกิดศึกษาเรื่องแบบทางพลังงานหรือเรื่องแบบเชิงพัฒนาตัวเองก็จะรู้ว่าความคิดมันมีพลังมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ใช่แล้วไงอีก อ๋อแล้วแบบบางทีอะเราอะไม่ใช่แค่แบบว่า หลงลืมสิ่งเล็กๆน้อยๆรอบตัวเรานะ external อย่างเงี้ยมันเราพูดถึง external thing ใช่ไหมเช่นแบบ คนกวาดขยะคนขับรถส่งของ เขาเรียก อากาศต้นไม้ใบไม้ถนนที่แบบ มีถนนนะอย่างน้อยมีถนนให้เราเดินมีถนนให้เรานู่นนี่นั่น ที่อยู่ที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ย เคยรู้สึกป่ะว่าเฮ้ย เราต้องแบบ ขอบคุณตัวเราเองด้วยเหรอวะแต่มันก็ เล่มนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ะเอ้ยกูไม่เคยขอบคุณตัวเราเองเลยอะไรเงี้ย ใช่ มันก็จะลิงก์กับเรื่องแบบ self love แล้วก็ การมองเห็นคุณค่าของตัวเองมาพอสมควร พอเรารู้สึกขอบคุณตัวเองแล้วเราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเรานี่ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะขอบคุณนะที่พาตัวฉันเองขอบคุณตัวฉันนะที่พาตัวฉันนะมาถึงจุดนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบโอบกอดตัวเองมากขึ้นแล้วเราก็จะแบบให้อภัยตัวเองมากเนาะมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกโอ้ดีดีจังอยากให้หลายๆคนอ่านจะได้แบบ <sighs> จะได้รู้สึก อิ่มรู้สึกคิวเหมือนเรา ตอนนี้เรากำลังพูดถึง part ที่เรา reflect กับหนังสือใช่ปะว่าเราหลังจากอ่านหนังสือแล้วว่าเรารู้สึกอะไรเงี้ยก็คือเราอ่ะเป็นคนที่อ่านหนังสือแนวแบบ พัฒนาตัวเองเสพคอนเทนต์เรื่อง feminine energy manifestation ใน YouTube อะไรเงี้ยก็เยอะ หลายๆคนก็จะพูดถึงว่าหนึ่งในวิธี manifest ที่ทรงพลังมากเลยอ่ะก็คือการทำ gratitude journal ใช่ปะก็การแบบการสำนึกรู้คุณนี่แหละแบบขอบคุณขอบคุณอะไรหลายๆอย่างอ่ะ แล้วพอมาอ่านเล่มเนี้ยประกอบกับที่ได้ไปเสพคอนเทนต์ภายนอกอะไรเงี้ยก็ทำให้เรารู้ว่า เวลาที่เรารู้สึกขอบคุณอะ ซีเควนซ์มันอะ มันไม่ใช่ว่าเราได้รับความสุขมา แล้วเราจะรู้สึกขอบคุณนะ มันคือการที่เราอะรู้สึกขอบคุณก่อน แล้วเราถึงจะมีความสุข พอจะเก็ตปะ พอจะเก็ตไหม make sense ไหม make sense ไหม หรือแบบสมมุติอะเอาเปรียบเทียบเอา ลองยกตัวอย่างง่ายๆสมมุติว่ามีคนมาให้ของเราเนี่ย ถ้าสมมุติเขาให้อะไรมา ไม่ได้ดูเลยนะว่าของสิ่งนั้นเป็นของที่เราชอบหรือไม่ชอบไม่ได้คิดเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเราได้รับมา แล้วเราอ่ะ ก็รับมาใช่ปะแบบ physically รับมา แต่เราไม่ได้รู้สึกขอบคุณอะ ทำไมถึงไม่รู้สึกขอบคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าของที่เราได้อะ มันไม่สวย หรือมันไม่ใช่ของที่ถูกใจเรา หรือเราไม่ได้ขอ หรือมันได้มาจากคนที่เราแบบ ไม่ได้ชอบอะไรเงี้ย แล้วความสุขจะเกิดไหมอะ ก็ไม่เกิด ถูกปะ อ่ะ ต่อไป เปลี่ยน สมมุติว่าเราได้รับของสิ่งหนึ่งมา ของเดียวกันเลยนะ กับคนจากคนคนเดิมอะ เราได้รับมา แล้วเราอะ ได้รับปุ๊บ แล้วเรารู้สึกว่า เฮ้ย เขา เฮ้ย ขอบคุณนะ นึกออกปะ เมื่อนั้นคือความสุขเกิดแล้วปะ เราแบบไม่ได้ เราไม่ได้สนว่าเราได้ประโยชน์อะไร จากของนั้นหรือคนคนนั้น แต่ว่าแค่เขาให้เราอะ เราก็มีความรู้สึก ขอบคุณแล้วอะ เพราะฉะนั้นนะ ความรู้สึกที่มีความสุขอะ มันไม่ได้เกิดจากการที่เราได้รับของเขาอะ แต่เราเกิดจากการที่แบบว่าเรารู้สึกขอบคุณ <laughs> ก็พอจะเก็ตเปล่าวะ พอจะเก็ตไหม อันนี้คือในกรณีที่แบบเห็น obviously มากเลยนะว่าได้รับของอะ ได้รับของอะ อีก สมมติอะ อีก scenario นึง ที่อยู่ละกัน สมมติเราอะ อยู่ในห้องเนี้ย อยู่ใน คอนโดเนี้ย ใน vision ของเราอะ ในสิ่งที่เราต้องการ เราอยากได้คอนโดที่ใหญ่กว่านี้ หรือว่าใน location ที่อีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย แล้วถ้าเกิดเราตัวเราในปัจจุบันอะ เราแบบ เรารู้สึกแบบ เราไม่ได้รู้สึก appreciate หรือเราไม่ได้รู้สึกขอบคุณ ห้องที่เราอยู่ณตอนนี้ คอนโดที่เราอยู่ณตอนนี้ เราจะรู้สึกแบบรู้สึกขาดตลอดเวลา เราก็จะรู้สึกท้อ แล้วก็รู้สึกขาด รู้สึกแบบ โหยอะ โหย รู้สึกว่าต้องตามหา ที่อยู่นั้นนะที่ต้องการนะ ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้ได้แบบที่อยู่ใหม่ที่มันดีกว่าเดิมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เพราะเราไม่มีความรู้สึกว่า appreciate ที่เราอยู่ในปัจจุบันเลยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดอะเปลี่ยนใหม่อะอีกซีนนึง scenario นึง ถ้าเป็นเรา เราก็ยังอยากจะได้ ห้องที่กว้างขึ้นนะ อีก location ที่แบบเราต้องการอยู่เหมือนกันนะ แต่ ความรู้สึกของเราที่มีต่อห้องในปัจจุบันนะจะเป็นความรู้สึกแบบ ขอบคุณนะ หมายถึงว่า ก็ยังอยากมีอีกแบบนึงอยู่ แต่ว่าถามว่าพอใจกับห้องที่อยู่ตอนนี้ไหม พอใจแล้วก็รู้สึกขอบคุณไหม ขอบคุณ มันดีมาก ขอบคุณมากที่แบบ ที่เป็นห้องลักษณะแบบนี้ มีแสงแบบนี้ มี เครื่องใช้ครบครันแบบนี้ มี everything jingle bell มีพี่ยาม มีพี่วิน ที่แบบใจดีมาก นู่นนี่นั่น อะไรอย่างเงี้ย มี location ที่แบบน่ารัก ลงไปแบบเจอ นึกออกปะ คือถ้าเกิดเรามีความรู้สึกขอบคุณณปัจจุบันอะ เราก็ไม่รู้สึกโหย ไม่รู้สึกเหนื่อย <laughs> เรายัง work เพื่อที่จะได้ในสิ่งที่เรา make vision ไว้อยู่ไหม ก็ยังทำอยู่นะ ยังทำงานกับสิ่งนั้นอยู่นะ แต่เราจะทำงานด้วย energy ที่แบบว่า ไม่เหนื่อยอะ <laughs> energy ที่สนุกอะแล้วมันก็มีแรงอะมันไม่ได้มีอะไรมาถ่วงใจ กับการที่แบบอุ๊ย ขาดนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ ยาวไปวะเนี่ย <laughs> โอเคจบเซสชันนี้นะคะเอาเป็นว่าหนังสือเล่มเนี้ยกับ สิ่งที่เราได้ไปเสพรอบตัวเนี่ยคือทำให้เราเชื่อเรื่องการขอบคุณพอสมควรเชื่อว่าการขอบคุณอะ at least เลยนะไม่รู้แหละว่ามันจะบิงว่ามันจะแบบนำแบบโอ้ความมหัศจรรย์อะไรขนาดนั้นมาในชีวิตหรือเปล่าอะไรขนาดนั้นเราคิดว่ามันแล้วแต่คน แล้วแต่พลังใจของแต่ละคนด้วยแต่อย่างน้อยที่สุดเลยอะ สำหรับเราอะการขอบคุณอะทำให้เราจิตใจสงบแล้วก็ทำให้เรามีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตมากขึ้นแล้วทำให้เราอะ มีพลังในการทำสิ่งที่อยากทำเยอะมากขึ้นแล้วเราก็เหมือนแบบเจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบสุขภาพจิตเราก็ดีขึ้นอันนี้คือสิ่งที่ประสบกับตัวเราเองนะโอเค อ๋อตัวอย่างโขดในหนังสือที่ชอบ เราสมควรที่จะต้องถือเขาไว้อย่างนี้ไหมเนี่ยถือแหละโอเค มีอันนี้บอกว่าในวันที่1เขาบอกว่าให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะเขาบอกว่า เมื่อข้าพเจ้าเริ่มคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต ชีวิตทั้งชีวิตก็พลิกฟื้นคนที่พูดโคดนี้ก็คือวิลลี่เนลสัน เกิด 1933 อาชีพนักร้องนักแต่งเพลง เขาบอกว่าคุณเคยได้ยินคนพูดว่าให้คิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เวลาคุณคิดถึงสิ่งที่คุณรู้สึกซาบซึ้งใจหรือน่าขอบคุณ นั่นแหละคือคุณกำลังคิดถึงอยู่แล้ว แต่ที่คุณอาจยังไม่ตระหนักก็คือ การคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต เป็นการปฏิบัติการที่ทรงพลังมากที่สุดอย่างหนึ่งที่คุณเคยทำมา และจะพลิกชีวิตคุณได้อย่างน่ามหัศจรรย์อ่ะ นี่คือตัวอย่างของวิธีการเขียนของเขาที่แบบ <laughs> ที่จะมีความ over the top ประมาณนึง แต่ว่า ก็อรรถรสนะคะ ต่อไป เมื่อสำนึกรู้คุณทุกสิ่งที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยเพียงใด คุณจะพบว่าสิ่งเหล่านั้นเพิ่มพูนขึ้นอย่างทันทีทันใด หากสำนึกรู้คุณเงินที่มีอยู่ แม้จะน้อยนิด ก็จะพบว่าเงินของคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ถ้าสำนึกรู้คุณในความสัมพันธ์ แม้จะไม่สมบูรณ์แบบนัก ก็จะพบว่าความสัมพันธ์นั้นดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ใจ ถ้าสำนึกรู้คุณที่มีงานทำ แม้จะไม่ใช่งานในฝัน สรรพสิ่งก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพื่อให้คุณเพลิดเพลินกับงานของตนมากขึ้นมากขึ้น และโอกาสดีๆทุกรูปแบบในเรื่องเกี่ยวกับงานก็จะปรากฏขึ้นอย่างทันทีทันใด เอ้ย เนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยอันนี้จริงมากเลย เรื่องแบบเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดเราแบบเราทำงานด้วยความรู้สึกแบบบูดอะ อารมณ์ไม่ดีอะ รู้สึกไม่ชอบอะ มันก็จะเหนื่อยถูกไหมอะ เราก็จะทำด้วย energy แบบ แต่วันที่เราแบบปรับความคิดเราแล้วเรามองหาเรื่องดีๆในอย่างน้อยก็ขอบคุณนะที่แบบ มาแบบเป็นงานให้เราในชีวิตช่วงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำให้เราได้มีเงินเดือนทำให้เราได้มีรายได้ในการใช้จ่ายอะไรเงี้ย energy มันก็จะแบบบวกขึ้นถูกไหมมันก็จะ เติมพลังใจอย่างน้อยก็มีเหตุผลในการทำงานมากขึ้นว่า ถ้าแบบเอาตรรกะสุดๆเลยอะ อันนี้อยู่ในหัวข้อผู้คนมหัศจรรย์ผู้สร้างความแตกต่าง เป็นเรื่องของการขอบคุณผู้คน บางครั้งแสงสว่างของเราก็ดับไปและจุดสว่างขึ้นใหม่ด้วยประกายจากบุคคลอื่น มีเหตุผลที่เราแต่ละคนต้องคิดด้วยการสำนึกรู้คุณอย่างลึกล้ำต่อบุคคลเหล่านั้นที่จุดประกายไฟในตัวเรา ผู้พูดก็คืออัลเบิร์ต ชไวเซอร์ เขาบอกว่าเราทุกคนได้รับความช่วยเหลือการสนับสนุนหรือคำแนะนำจากคนอื่นๆในเวลาใดเวลาหนึ่งในชีวิตขณะมีความจำเป็นอย่างถึงที่สุด บางครั้งใครคนหนึ่งก็เปลี่ยนแนวทางชีวิตเราด้วยการให้กำลังใจคำแนะนำหรือเพียงแค่อยู่ตรงนั้นในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอเราย้อนกลับไปมองชีวิตจึงตระหนักว่าคนคนนั้นข้องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงที่ชีวิตของเราให้ดีขึ้นอย่างน่ามหัศจรรย์อะบทนี้คือ resonate กับเรามากคือแบบเรารู้สึกอินมากก็ด้วยเพราะว่าแบบเพื่อนเราเหมือนกันเรารู้สึกว่าในช่วงเวลาที่เราลำบากอะ เราแบบได้คนรอบตัว support แล้วก็ดึงเราขึ้นจากช่วงเวลาจมทุกข์แบบได้ดีแบบดีมากคือเรารู้สึกขอบคุณมาจนถึงทุกวันเนี้ยเพื่อนที่แบบ take action ตลอด เวลาที่เราทำอะไรหรือก็จะแบบสนับสนุนตลอดเวลาที่เราเศร้าก็พร้อมจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ฟังคำบ่นเราฟังหนังซ้ำ <laughs> ฉายหนังซ้ำตลอดอะจนเราดีขึ้นอะเรารู้สึกแบบโอ้ถ้าไม่มีบุคคลเหล่านี้คือเราคงจะแบบ <gasps> เราคงจะลุกขึ้นมาไม่ได้เราคงจะจมอยู่ในหลุมดำมืดของความโศกความเศร้าความแบบ ความอะไรหลายอย่างอะ เราทำคลิปนี้เพื่อ encourage ให้ทุกคน appreciate ความรักที่มีอยู่รอบตัวแล้วขอบคุณที่ซื้อนี้ให้เราแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนเรามาตลอดนะคะขอบคุณนะคะ ต่อไปนะคะ มีอะไรอีกที่เราชอบนะอันนี้เป็นเรื่องความสัมพันธ์ เดี๋ยวอยู่ในบทที่ว่าด้วย บำบัดความสัมพันธ์อย่างน่ามหัศจรรย์อุ้ย เฮ้ยโหดนะเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย เขาบอกว่ามีทองให้พบอยู่ในความสัมพันธ์ทุกรูปแบบแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่ก็เถอะและเพื่อจะนำความมั่งคั่งมาสู่ความสัมพันธ์และชีวิตคุณคุณต้องหาทองให้เจอขณะที่คุณขุดและค้นพบทองอยู่ ทองกองอยู่ให้ลงมือเขียนชื่อคนคนนั้นลงไปและเขียนประโยคที่แสดงถึงการสำนึกรู้คุณอ่ะอันนี้คือเป็นเรื่องการแบบการ take action มากกว่าการพูดอย่างเดียวแหละ มันวิธีการเขียนอะมันจะแบบช่วยให้เราเอาความคิดหรือความรู้สึกของเราอะมันออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นแล้วมันก็จะทำให้ความรู้สึก สำนึกรู้คุณของเรามันยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีกเรื่องความสัมพันธ์เนี่ย ก็ มันจริงมากที่เขาบอกว่ามันมีทองอยู่ในทุกความสัมพันธ์ ทองคืออะไร ทองก็คือแบบสิ่งที่ดีๆอะไรอย่างเงี้ย สมมุติว่าเราเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอย่างเงี้ย ทองในบริบทของความสัมพันธ์ที่ไม่ดีก็คือบทเรียนปะ บทเรียนที่เราได้ จากความสัมพันธ์ที่ไม่ดีนั้นอะไรเงี้ย อย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น หรือแบบได้เรียนรู้เกี่ยวกับคนมากขึ้นนะ เพราะฉะนั้นบางทีเราก็คงต้องแบบขอบคุณเขา ขอบคุณความสัมพันธ์นั้นอย่างจริงใจว่าแบบขอบคุณนะที่มาสอนฉันในเรื่องนี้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 หรืออะไรอย่างเงี้ย เรารู้สึกว่ามันมีค่ามากมากแบบมากเลยอะเรื่องความสัมพันธ์ของแต่ละคนนะที่เกิดขึ้นในแต่ละชีวิตคนนะมันแบบ customize มากอะมันแบบเฉพาะเจาะจงมากอะคนที่จะมาสอนเราได้ดีที่สุดคือตัวเราเอง แล้วก็บทเรียนที่เราแบบคิดได้ตกตะกอนจากการที่เราแบบอยู่ในความสัมพันธ์นั้น มีอะไรอีกคะ ตอนแรกเรากะว่าคลิปนี้มันน่าจะประมาณ 20 นาทีอะไรอย่างนี้นะ แต่ไม่รู้ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้วก็ไม่เป็นไร อันนี้ก็เป็นเรื่องแบบ วันที่ 20 การแปลงความผิดพลาดไปสู่สิ่งดีๆอย่างน่ามหัศจรรย์ โอปราห์วินทรีนะคะ เขาบอกว่าให้เปลี่ยนบาดแผลเป็นปัญญา ทุกความผิดพลาดคือพรที่ซ่อนสุข เด็กย่อมทำผิดพลาดอยู่นั่นแล้วระหว่างเรียนรู้ที่วิธีขี่จักรยาน หรือวิธีเขียนหนังสือ แต่เราไม่คิดอะไรมาก เพราะรู้ว่าเมื่อผ่านการทำผิดพลาดครั้งแล้วครั้งเล่า เด็กๆจะได้เรียนรู้และเชี่ยวชาญในสิ่งที่กำลังพยายามทำในที่สุด ถ้าเช่นนั้น ทำไมผู้ใหญ่จึงวิตกกังวลนักเล่าเวลาทำอะไรผิดพลาด กฎเดียวกับที่ใช้กับเด็กๆ ก็ใช้กับคุณได้ด้วย อุ๊ย จะร้องไห้ เราล้วนทำผิดพลาด ก็ถ้าไม่เคยทำผิดพลาดเลย จะเรียนรู้ได้อย่างไร และเราจะเติบโตแบบฉลาดขึ้น หรือเฉียบคมขึ้นได้อย่างไร อุ๊ย ก็จริงอะ ก็จริง อุ๊ย จะร้องไห้เลยอะ เราอ่านเล่มนี้เราก็มีแบบเสียน้ำตาไป บ่อยอยู่นะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกประสบการณ์ ขอบคุณทุกความผิดพลาด แล้วก็โอบกอดตัวเองนะคะ ให้อภัยตัวเองเยอะๆนะคะ มาอีก อันนี้คืออะไร กระจกมหัศจรรย์ วันที่ 27 รูปลักษณ์แห่งสรรพสิ่ง แปรเปลี่ยนได้ตามอารมณ์ความรู้สึก ด้วยเหตุนั้นเราจึงมองเห็นความมหัศจรรย์และความงดงามในสรรพสิ่งนั้น ขณะที่ทั้งความมหัศจรรย์และความงดงามอยู่ในตัวเรานี่เอง คาริล ยิบราน ใกล้เคียงกับความแนวคิดที่แบบว่าเราคิดยังไงสิ่งรอบตัวมันก็จะเป็นอย่างนั้น environment รอบตัวเราคือ reflection ของความคิดเราหรืออารมณ์ความรู้สึกเรา จากบทเนี้ยเขาก็พูดถึงเพลง Man in the Mirror ด้วย เคยฟังกันไหมคะ ของ Michael Jackson จงเปลี่ยนบุคคลที่อยู่ในกระจกเงาแล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป แล้วนางก็แบบมาลิงก์เรื่องเกี่ยวกับ self love การแบบขอบคุณตัวเอง เมื่อสำนึกรู้คุณบุคคลในกระจกเงา ความรู้สึกขุ่นเคือง ความไม่พึงใจ ความผิดหวัง หรือความคิดว่าฉันไม่ดีพอ ก็จะหายไปโดยสิ้นเชิง และด้วยเหตุนี้สภาพการที่น่าขุ่นเคือง ไม่น่าพึงใจ และน่าผิดหวังในชีวิตคุณ ก็จะหายไปอย่างน่ามหัศจรรย์ด้วย เหมือนแบบอุ๊ยเราเกิดมาเราชมตัวเองบ่อยไหมอ่ะฉันนะชมนะฉันชมบ่อย แต่ว่าขอบคุณตัวเองเยอะไหม ชมตัวเองว่าสวยก็ชมบ่อยอยู่หรอก แต่ว่า ในขณะเดียวกันก็ก่นด่าตัวเองด้วย แบบเวลาทำอะไรผิด เวลาทำอะไรพลาดอะเราก็จะชอบซ้ำเติมตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ เล่มนี้ก็ทำให้เราหันกลับมามองว่าแบบ เออว่ะ จริงด้วยว่ะ เราแทบไม่เคยขอบคุณตัวเองเลยอะ โตมาได้ถึงขนาดนี้เราขอบคุณตัวเองบ้างไหม เราขอบคุณตัวเองที่แบบ ที่ตื่นเช้าลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่ตัวเองที่พาตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ไหม ขอบคุณตัวเองที่ พาตัวเองไปเจอ environment ดีๆบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณตัวเองที่ดูแลตัวเองบ้างไหม ขอบคุณตัวเองที่ทำงานหนักหาเงินเพื่อมาดูแลตัวเองบ้างไหม ก็ลองดูนะคะ เมื่อสำนึกรู้คุณความเป็นตัวคุณ คุณจะดึงดูดแต่สภาพแวดล้อมที่ทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น คุณต้องมั่งมีด้วยความรู้สึกดีๆเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อจะนำความมั่งคั่งของชีวิตมาหาคุณ การสำนึกรู้คุณตนเองเติมความมั่งคั่งให้คุณ ผู้ที่สำนึกรู้คุณตนเองจะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ส่วนผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณตนเองจะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ได้โอเค ก็จบแล้ว โคดที่เราชอบในนี้ สรุปละกัน สรุปนะ สำหรับเราเราคิดว่าหนังสือเล่มนี้เป็นอีกเล่มอะที่ เราอ่านแล้วเรารู้สึกฮิว รู้สึก จิตใจโดนฮิว บางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยวิธีการเขียนมันอาจจะแบบโอเวอร์ไปนิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็คิดนะ <laughs> เราก็คิด <laughs> ก็คิดบ้าง แต่ว่า มันเป็นเหมือนเป็นอรรถรสการเขียนนะ มันเป็นศิลปะการเขียนของเขา มันเป็นสไตล์ของเขาอะ เราก็มีความเชื่อว่าคนที่อ่านหนังสือเยอะๆจะแยกแยะได้เว้ยว่าอันไหนมันคือเรื่องที่ อันไหนคือเรื่องที่แบบ เออ ก็จริงเราเจออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ จะแยกได้ว่า อ๋อ อันเนี้ยก็คืออรรถรสแหละ แฟนซีจ๋าแล้วอรรถรสแหละอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลอะไรอย่างเงี้ย โอเค จบแล้ว ควรจะจบได้แล้ว <sighs> เย้ ขอบคุณนะคะที่ฟังมาจนถึงตอนท้ายตอนนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่สนับสนุนเราตลอดมา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคนดู ขอบคุณคนฟัง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณจ้า ขอบคุณครูบาด้วยนะ อันนี้ไมค์มันออกจากปากเราจะได้ยินไหม ฮัลโหล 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 อุ้ย ที่อัดนี่คือ 42 นาที ไปตัดได้ไหมเนี่ย ลองดู ขอบคุณที่ตรงที่ลงมือทำ <laughs> ไอ้ สนุกว่ะ